คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เรื่องจากเมลลูก
ค่ะเรื่องจากเมลวันนี้นะคะชื่อเรื่องว่ารถด่วนภาคตะวันออก
อืม
จากคุณนัท
อืม
แต่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเรื่องเนี้ยคุณนัทบอกว่า หลังจากที่เขาได้ฟังเรื่องเออคืนส่งพัสดุของคุณเอิร์ธอะค่ะ
ครับ
เขาบอกว่ามันทำให้เขาเนี่ยนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งที่เขาเจอในลักษณะนี้เหมือนกันเลย
อืม
แต่เขาเนี่ยไม่สะดวกที่จะมาเล่าเองก็เลยส่งเออเรื่องมาทางเมลนะคะ
ครับ
เริ่มเรื่องเลยก็คือว่าตอนนั้นน่ะคุณเอิร์ธบอกว่าเป็นช่วงที่ลูกของเออเออขอโทษค่ะคุณนัทค่ะ
อืม
เป็นช่วงที่คุณนัทเนี่ยเออกำลังจะเข้าเรียน
อืม
แต่ด้วยงานที่คุณนัททำอยู่อะคือไม่พอกับค่าใช้จ่าย
ครับ
คุณนัทเขาก็เลยหางานจากอินเทอร์เน็ต Facebook หรือว่าแบบเพจต่างๆอะนะคะ
อืม
แต่ก็ไม่มีบริษัทไหนติดต่อกลับมาเลยเพราะด้วยความที่ข้อมูลที่กรอกลงไปอะค่ะ
อืม
คือเขาอยากหางานกะกลางคืนเพราะตอนกลางวันเขามีงานที่ทำประจำอยู่แล้ว
อืม อืม
ทีนี้วันเวลาผ่านไปอะนะคะก็มีอยู่บริษัทหนึ่งติดต่อกลับเข้ามา
ครับ
ก็บอกว่าให้เข้ามาสัมภาษณ์ให้ลองยื่นพวกเอกสารต่างๆก่อน
อืม
คุณนัทก็เลยเอ้ยบริษัทเนี้ยมันเขาเคยเห็นอยู่ใกล้บ้าน
อืมอืม
ก็เลยสนใจแล้วก็ไปสมัครดู
อืมอืมอืม
ทีนี้นะคะพอเข้าไปถึง
อืม อืมอืมอืม
ออฟฟิศน่ะนะคะ คนก็มีคนมาสัมภาษณ์ใช่ไหมคะพอสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยคนนั้นก็บอกว่าเออเดี๋ยวคืนเนี้ยเริ่มงานได้เลยนะเพราะว่าขาดคนอยู่พอดี
ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งงานที่คุณนัทได้รับมอบหมายอะนะคะก็เป็นงานที่จะต้องขับรถส่งของในเส้นทางภายในภาคตะวันออกเนี่ยแหละ
อืม ครับ
ซึ่งการทำงานก็จะเริ่มงานตั้งแต่ตีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ขนของเสร็จเต็มรถเมื่อไหร่ก็คือออกได้
ครับ
ทีนี้นะคะคุณนัทเขาก็โอเคตกลงแล้วก็กลับมาพักก่อนที่บ้านด้วยความที่ตื่นเต้นแล้วก็แบบงงๆนิดๆคุณนั้นก็แบบเออก็ดีใจแต่ก็ทำไมถึงเริ่มงานไวขนาดนี้
อืม
เขาก็เลยนอนเล่นไปนอนเล่นมาจนประมาณสี่ทุ่มเนี่ยเขาก็เผลอหลับไป
ครับ
แล้วก็ตอนเที่ยงคืนเขาก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปเข้างานในกะตีหนึ่งอะนะคะ
อืมอืม
พอไปถึงที่บริษัทที่โรงงานตรงเนี้ยเขาก็ ไปโหลดรถเออโหลดของขึ้นรถนะคะแล้วก็นับสต็อกสินค้านู่นนี่นั่น
ครับ อืม
คุณนัทบอกว่าคืนแรกคืนนี้คือเขาได้รับสินค้าเป็นผักบุ้งที่ห่อเป็นมัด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 เต็มคันเลย
อืม
ขนไปขนไปจนกระทั่งตีสามครึ่งนะคะ
ครับ
ก็ขนของเสร็จ แล้วเขาก็แบบด้วยความที่แบบงานวันแรกอะตื่นเต้นก็เลยเสร็จแล้วก็เลยออกเลย
อืม
แต่ระหว่างที่จะออกอะนะคะก็มี เออเพื่อนร่วมงานที่ขับรถคันอื่นๆอะนะคะก็เดินมาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยจะรีบไปไหน
อืม
บางคนก็บอกไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวฟ้าสว่างก็ค่อยออกก็ได้แบบใกล้ๆหกโมงค่อยออกก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่คุณนัทเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะแบบอย่างที่บอกคือวันแรกครั้งแรกตื่นเต้นตื่นงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บวกกับว่าจะกลัวกลับมาไม่ทันในงานประจำช่วงกลางวัน
อืม
ทีนี้คุณนัทเขาก็ขับรถออกไปอะนะคะพร้อมกับเปิด จี พี เอส ไปด้วย
ครับ
วันนั้นเนี่ยจำได้ว่าเป็นวันที่พระจันทร์มืด
อืม
ฟ้ามืดบรรยากาศเนี่ยคือแบบเหมือนฝนที่กำลังจะตก
ครับ
บรรยากาศแบบเนี้ยคุณนัทบอกว่า ก็เปิด The Ghost ฟังเนี่ยแหละเพราะด้วยความที่เขาฟัง
เออ
The Ghost อยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้วเวลาขับรถเดินทางเขาก็เปิดฟังไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรเพลินๆไปเรื่อยๆระหว่างทางอะนะคะฝนก็ตกแบบพรำๆแล้วก็ไม่มีทางไฟแบบมากนักสว่างมากนักจะเห็นก็แค่เพียงไฟหน้าของรถของเขาเองไฟสูงของเขาเองอะนะคะเขาก็ยอมรับว่าเขาก็รู้สึกแบบ
เออเออ อืม ครับ
ใจหวิววิวใจแป้วๆตัวสั่นๆเพราะอาจจะเป็นครั้งแรกด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม
ตลอดเส้นทางที่ขับไปอะเขาก็เริ่มสังเกตว่าเออวันนี้รถมัน น้อยผิดปกติเนาะเพราะปกติแล้วเส้นทางเนี้ยจะเป็นสายที่รถสายล่องอะค่ะหรือว่าพวกรถบรรทุกอะค่ะจะใช้เข้ากรุงเทพอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่วันนั้นนะก็คือมีแต่แบบนานๆทีก็จะเจอคันหนึ่ง หรือไม่ก็ไม่มีเลยบวกกับฝนที่ตกก็ยิ่งพาให้แบบบรรยากาศคุณนัทเนี่ยแบบขนลุกไปด้วยนะคะ
อืม อืม
ระหว่างนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เปิดกระจกเพื่อที่จะทำการสูบบุหรี่
ครับ
แต่จังหวะนั้นนั่นเองอะนะคะคุณนัทบอกเลยว่าจำได้ดีว่าเขาอะใช้ความเร็วไม่เร็วมากด้วยซ้ำไม่ถึงร้อยเลย
อืม
อยู่ๆเขาก็เห็นผู้หญิงใส่กางเกงขาสั้น
ครับ
ใส่เสื้อคอกลมสีขาวเดินขาเกเอียงเอียงเหมือนปู
อืม
เดินก้มหน้าเดินช้าๆใช่แล้วก็เดินลุยฝนมา
เฮ้ย นึกถึงเรื่องคืนส่งพัสดุเลยอ่ะเออ เออ
เดินมาข้ามถนนสามเลนแล้วก็หยุดอยู่ตรงกลางแล้วก็หันหน้ามาหาคุณนัท
เออเออเออ
คุณนัทบอกเขาตกใจมากก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากบีบแตรยาวๆเลย
ครับ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ไม่หลบนะคะ
อ่า
แล้วเขาก็คิดในใจว่าชนแน่ๆกูชนแน่ๆเขาก็เลยหักขวาทำให้เสียงเบรกเนี่ยดังไปทั่วถนนเลย
ครับ อืม
แล้วก็บวกด้วยที่ความมันฝนตกอะค่ะทำให้รถเขาก็เบรกไม่อยู่สักเท่าไหร่เพราะของก็หนักด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็รถเนี่ยเกือบจะลงข้างทางไปเลย
อืม
เขาบอกด้วยความที่ใจเสียแบบใจเสียไปแล้วอะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็เลยหันไปมองว่าตรงนั้นมีอะไรปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นอะไม่มี
อืม
แต่เห็นเป็นว่ารถอะขับมาสองคัน
ครับ
รถคันนั้นเขาก็เหมือนจะจอด แล้วก็ถามคุณนัทว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ผู้หญิงคนนั้นอะคือไม่มีแล้ว คุณนัทก็เลยตั้งสติแล้วก็ขับรถออกมาจากเกาะกลางตรงนั้นที่เขา
ครับ อืม
รถหมุนอะนะคะ
อืม ๆ
ขับออกมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็จอดรถข้างทางอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเปิด Google Map
อืม
หาปั๊มที่ใกล้ที่สุดอะค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าตอนที่หาเขาเห็นว่าเป็นปั๊มเอ่อค่ายสีน้ำเงินเปิดอยู่เขาก็เลยโอเคปักหมุดไปที่ตรงนั้นแต่ก่อนที่จะถึงปั๊มค่ายสีน้ำเงินเนี่ยเขาบอกเขาเห็นค่ายเขียวก่อน
อืม ครับ
เขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรเขาก็เลยหักเข้าไปก่อนเลย
อืม
ทีนี้พอแวะเข้าไปในปั๊มค่ายเขียวเนี่ยนะคะคุณนัทก็จอดรถลงมาตั้งสติล้างหน้าล้างตา
อืม
แต่พอล้างไปสักพักเขาก็นึกว่าเอ๊ะทำไมปั๊มนี้มันเงียบๆนะก็เลยหันซ้ายหันขวาปรากฏว่าเห็นพนักงานผู้หญิงหนึ่งคน
ครับ ครับ
นั่งเหมือนคิดตังอะไรอยู่ในตู้ตู้เก็บเงินในปั๊มอะค่ะ
อา ๆ ๆ ๆ
ใช่แต่คุณนะเขาว่าอ๋อโอเคอย่างน้อยก็มีคนอยู่เป็นเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นอะคิดแค่อย่างเดียวคือไม่ขับต่อและขอจอดในปั๊มนี้แล้วก็นอนพักจนถึงฟ้าสว่างแล้วค่อยออกอีกทีเขาก็เลยจอดรถไว้แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนหกโมงครึ่งอะนะคะแล้วก็รีบเอองีบหลับไปทีนี้พอนาฬิกาปลุกดังขึ้นคุณนัทก็มองแบบลุกขึ้นมามองไปรอบๆเขาบอกเขาพูดอะไรไม่ออกเลย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เขาร้องไห้เลยเพราะปั๊มที่เขาอยู่คือรกร้างมีแต่
ปั๊มร้าง
ปั๊มร้าง
อืม
ไม่มีคนไม่มีตู้ไม่มีพนักงานคือทุกอย่างเป็นต้นไม้เก่าๆหมดเลยสายตาที่เห็นคือแบบล้างแล้วอะเก่าอะเขาก็เลยตั้งสติอีกทีหนึ่งแล้วก็ขับออกมาขับตั้งหน้าตั้งตาไม่แวะไหนเลยจนไปถึงปลายทางอะนะคะ
อา อา อาๆ ครับ อืม
พอไปถึงปลายทางเนี่ยสิ่งแรกที่เขาได้ยินพนักงานที่รอรับพูดว่าเป็นไงล่ะหนุ่มเด็กใหม่เหรอเจออะไรมั่งไหมล่ะ
อืม อืม
เขาไม่ตอบอะไรเลยได้แต่ยิ้มเพราะไม่กล้าที่จะพูดออกไปแต่ในใจอะรู้อยู่แก่ใจแล้วกูเจออะไรมาบ้างรู้หมดเลยแต่ไม่พูดอะไร
อืม อืม
จนมีลุงอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าไม่เป็นไรเด็กใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละ
อืม
คุณนัทก็เลยกล้าที่จะพูดกล้าที่จะถามไปว่าเส้นนี้มันมีอะไรหรือเปล่าครับมันมีเรื่องราวอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
ลุงคนนั้นก็บอกไม่มีอะไรหรอกกูแซวมึงเล่นแล้วก็ยิ้มแล้วก็เดินขำไป
อืม ครับ
ทีนี้คุณนัทเขาก็เลยโอเครีบให้โหลดของอะไรเสร็จใช่ไหมคะแล้วเขาก็ขับกลับไปยังบริษัทแรกที่โหลดของเข้ามาค่ะ
อืม
พอไปถึงปุ๊บคืนกุญแจเซ็นมอบหมายคืนรถอะไรเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน
ครับ
ก็มีเพื่อนร่วมงานนะคะซึ่งขับรถคันอื่นก็เดินมาอีกแล้วก็พูดว่าเป็นไงได้รับน้องยังเจอรับน้องยังเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรได้แต่ยิ้มยิ้มเพราะคุณนัทบอกว่าในใจลึกๆเขาอ่ะก็กลัวเสียฟอร์ม
อืม อืม
ก็กลัวแบบว่า ไม่เจออะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณนัทก็บอกเรื่องก็มีอยู่เท่านี้ค่ะ
อืมนะฮะคือ ผลสุดท้ายกลายเป็นปั๊มร้างเหมือนที่เรื่องคุณโอ๊ตเล่าที่คุณแม่ไปเจอมาเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
โรงแรมร้างแต่การปรากฏตัวของผีแบบนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยตอนนี้ต้องบอกว่ามันกลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลอยู่ใน อ่า ที ที นะนี่เป็นไงชื่อย่อ
ทีทีอ๋อ
ที ที
ทีที
TikTok อ่ามีคนไปทำ cover เป็นผีจากเรื่องเล่าคืนส่งพัสดุ
อ่าใช่ค่ะเป็นไวรัลเลย
หลายคนมาก หลายคนมาก นำโดยน้องผู้หญิงที่เขาตัดผมทรงหน้าม้าป่ะ เสื้อขาวๆอ่ะน่ารักน่ารักหน่อยที่แบบถ้าเหมือนปูเหรอแล้วก็ทำท่าผีเดินเป็นปู <laughs> แล้วก็มีคนไปทำเยอะนะครับไปทำเยอะจน สิงโตนำโชคก็ไปทำ เออนะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยไปทำ cover เป็นผีจากเรื่องส่งคืนส่งพัสดุ
ที่ต้องเดินแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า ไอสาวแอร์เราก็ไปทำ นะฮะเขาบางคนก็ตั้งแคปชั่นว่าเป็นผีมันไม่ง่ายนะ
ใช่
การที่คุณจะเดินเป็นผีการที่คุณจะปรากฏตัวมาเป็นผีอ่ะ เออนะฮะ
เป็นเป็นผียังไงให้คนมาเรียนแบบอะ
เออลองไปหาดูในใน TikTok ครับ search ว่าคืนส่งพัสดุนะครับก็จะมีเอ่ออะไรนะ cover ไม่รู้ก็ไปหายังไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ key นะในการหาเดี๋ยวก็เจอนะคนทำท่าแบบเป็นผีอยู่ในเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ใช่
ผีที่ปรากฏตัวตามเรื่องเล่าอ่ะ มันทำยาก เออมันทำยากนะครับมันแปลกคนก็เลยไปทำกันเยอะ
ใช่ค่ะ
เออนะผีโดนบูบี้
<laughs> บูบี้ผี
ผี เออผีแบบอุตส่าห์หลอกซะน่ากลัวเลย
โหคนมาทำเออใช่คนมาทำไม่น่ากลัวเลย
ทำซะแบบ ผีแบบท้ออ่ะท้อแล้วท้อแล้ว <laughs> อ่าอันนั้นคือเรื่องเรื่องจากเมลนะครับที่ส่งเข้ามาที่ the ghost radio thailand at gmail dot com อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆก็ฝากมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มันเป็นตัวหนังสือแบบเนี้ยนะครับทีมงานของเราก็จะเอามาเอามา เอามา
หนูทำให้เป็นคำพูดเข้าใจง่าย
เอามาทำอย่างเงี้ย
ไม่เห็น
อะไรเอามาทำอย่างเงี้ย อะไรอ่ะทำอย่างเงี้ยอะ อะไรวะเนี่ยนี่คือแบบเข้าใจง่ายอย่างเงี้ย
ใช่
เหรอ
ก๊อปก๊อปมาจากเมลแล้วเหมือนมันเว้นวรรคแบบขาดขาดเกินเกินไง
มัน อ่าอ่าอ่าเนี่ยมันก็ขีดอะไรเละเทะอย่างเงี้ยนะ เออเข้าใจง่ายนะเนี่ยโอ้โหต้องต้องแบบ อันนี้ดูสิเข้าใจง่ายอ๋อ อะไรวะเนี่ยเอาก็อ่านเข้าใจได้เนาะ
หนูอ่านรอบนึงก่อนแล้วก็มาสรุปไง
อ่า อ๋อนี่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 ดูนี่อ่ะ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 เข้าใจง่ายเข้าใจง่ายเชียว อะไรวะเนี่ยเออแต่ก็ยังดียังรู้จักไฮไลท์เนี่ยเขาเรียกว่าไฮไลท์ลูก แต่ถ้ามันเอาปากกาไฮไลท์มาขีดทุกเส้นทุกเส้นทุกเส้นอย่างนั้นไม่เรียกว่าไฮไลท์
เรียกว่าระบาย
ระบายหมึก เออไอตัวนู้นไฮไลท์สำคัญทุกบรรทัด ขีดทุกบรรทัด เออตัวนี้ <laughs> เออไฮไลท์เลยเถอะ ไฮไลท์เปลืองหมึกนะครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว